ก็ สัญญาณไม่ดี พอกูจะไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย ที่มันเป็นทางการหรือว่าแบบ อะไรที่มันกูอยากจะพูดระบายให้คนในโซเชียลเข้าใจอะ ไลฟ์สดมันก็แบบ ไม่มีคนฟังไม่มีคนดู เข้าใจไหม คือกูอยากจะบอกว่า กูนะเป็นอมตะมา 40 ปีแล้ว 42 ปีแล้ว ยังไม่มีหมาตัวไหนมาสนใจกูเลย เขาคิดว่ากูเป็นคนบ้า เออ มันก็จริงอยู่แหละ แต่ว่า กูอยากจะบอกว่า เออ มึงเข้าใจกูหน่อยว่า สิ่งที่มึงเห็นนะมันไม่ใช่ภาพลวงตาหรอก กูคือคนที่มีเนื้อป่ะ เนื้อหนังมังสาเป็นๆ แล้วก็มีชีวิตมีเลือดมีเนื้อเหมือนพวกมึงนั่นแหละ แค่กูเป็นอมตะแค่เนี้ย ทำเป็นรับไม่ได้ ทำเป็นนอย ทำเป็นแบบ ไม่ support ไม่สนับสนุนถามสิ กูก็เป็นคนเหมือนพวกมึงแล้วทำไมมึงไม่ support กูบ้าง กูนั่งขายของอยู่ทุกวันน่ะ หน้าบ้าน ทำไมไม่แวะจอดเข้ามาช่วยซื้อบ้าง จะรอให้กูไปกราบตีนมึงเหรอ แล้วก็แบบต้องไปขอมึงถึงขนาดนั้นเลยเหรอ มึงถึงจะช่วยกู แค่กูเป็นอมตะนี่กูผิดไหม กูมีความผิดหรือเปล่า กูถามหน่อยสิ กูอยู่บนโลกนี้มา 42 ปี อย่าไปพูดถึง100 ปีแล้วมึง มันนานไปจนพวกมึงรอไม่ไหวหรอก พวกมึงก็ตายโหงหมดแล้ว กูไม่ใช่พูดแบบหยาบๆนะ กูพูดเรื่องจริง ถามจริงๆ เหอะ คนไทยที่เขาบอกว่าใจดีใจดีอ่ะ มันมีจริงเหรอ กูก็ไม่เห็นว่าจะมีเลยนะ นอกจากญาติพี่น้องกูที่เขาดูแลกูอ่ะ ญาติพี่น้องดูแลอยู่จริง แต่ สักวันเขาก็ต้องตายโหงตายห่ากันไปหมด แล้วก็เหลือกูคนเดียว ถามสิ กูก็อยากจะได้รับการ support บ้างจากคนทั่วไป คือหางาน มีงานให้กูทำ มีอะไรเงินให้กูใช้ เลี้ยงชีพได้ แค่นั้นกูก็ happy แล้ว ไม่ต้องทำให้กูแบบ มียอด follow แบบ เป็นร้อยล้าน แล้วกูต้องมานั่งทุกข์ใจว่าแบบเออทำไมกูถึงไม่มีกินเหมือนเขา กูถึงต้องนั่งทุกข์ทนลำบากอยู่ กูเป็นอมตะ กูอาจจะไม่แก่ กูอาจจะเหี่ยวเหี่ยวนิดนิดนิดหน่อยหน่อย100 ปีอาจจะเหี่ยวขึ้นมาสักนิดสักหน่อย แต่ก็แบบ ก็ไม่ได้แก่มากจนถึงไม่มีแรงทำงาน กูเป็นคนหนึ่งที่ไม่งอมืองอตีน กูอยู่บ้าน กูก็พยายามจะนอนให้มากที่สุดเพื่อที่ไม่รับรู้ปัญหาอะไรของโลกภายนอก แล้วก็พยายามจะอยู่บ้านให้นานที่สุด พยายามจะไม่ออกมาออกสื่อออกอะไร กูเคยออกสื่อ แต่สื่อเขาก็ไม่ได้สนใจกูเรื่องนี้ เขาไม่ได้ถามกูเลย ถามว่า กูอยากจะหิวแสงไปทำไม กูก็หิวแสงเพื่อที่กูจะได้มีชื่อเสียงมีเงินทองเข้ามาไหลมาเทมาใช่ไหม แต่นั่นมันจะอยู่ได้นานไหม นานสิ เพราะกูเป็นอมตะ กูจะได้มีชื่อเสียงกอบโกยเงินทองได้นานๆ เพราะกูจะได้ไม่ต้องอดตายเหมือนทุกวันนี้ แล้วกูจะตายได้ไหม ถึงกูจะอดแต่กูก็ไม่ตายหรอก แต่ว่ากูแค่บอกไว้ก่อนว่าแบบ พวกมึงเตรียมขำกูได้เลยนะ ถ้ากูได้เป็นดาราอยู่ในวงการบันเทิงอะ กูก็จะทำตัวบ้าๆบอๆให้มึงเห็นนั่นแหละ คือมันไม่ใช่กูไม่ใช่คนตลกด้วยแหละ แต่กูก็พยายามได้นะ กูทำได้เพื่อทุกคนที่จะให้เห็นความสามารถของกูในด้านการแสดงละครหรือว่าบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีอยู่ว่า คือกูเข้าใจนะว่า คนไทยเป็นคนตลก แต่กูไม่ตลกนะ จริงๆ เอาจริงๆ คนเป็นอมตะมันไม่ได้ตลกอย่างที่คิดนะ เพราะชีวิตกูยืนยาวมากพอที่จะแบบ วันไหนกูอาจจะไม่มีกินก็ได้ ถ้าไม่มีคน support หรือว่าไม่มีงานให้กูทำเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย กูก็ไม่รู้ทำไง กูเล่นโซเชียลเพจกูก็ติดแดงตลอด แชร์รูปแชร์อะไรคนนู้นคนนี้แชร์ให้เขาตั้งเยอะตั้งแยะแต่เขาก็ไม่แชร์ให้กูเลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ว่า จะมาเศร้า เศร้า เศร้าโศกทำไมนักหนา เพราะว่า กูเองก็แบบ อายุก็ปูนนี้แล้วเนาะ มันก็อยู่ในขั้นที่เรียกว่าวัยรุ่นวัยกลางคน แต่ ความแก่ชรานี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับกูได้ง่ายๆ ถึงกู100 ปีกูก็ยังอยู่ กูก็ยังอยู่สภาพนี้ เข้าใจไหม เข้าใจไหม กูไม่ตาย กูเป็นอมตะ แล้วทุกกูบอก ความจริงอะ แล้วพวกมึงจะเชื่อกันเหรอ ก็ไม่เชื่อ แล้วกูจะบอกทำเหี้ย กูก็ไม่บอกหรอก กูเก็บเป็นความลับดีกว่า กูก็บอกเป็นทีที กูก็โพสเป็นทีที กูก็โพส จะไรไหมล่ะ ถ้าโพสเสร็จปุ๊บก็จะมีคนเข้ามาด่า เข้ามาคอมเมนต์ด่าละ มันจะมีคนจะเข้ามาคอมเมนต์ด่ากูละ กูก็ตั้งท่ารอไว้แล้วว่าแบบทัวร์จะลงไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่เอาเถอะ สักวันมันก็ต้องมีคนรู้อะว่ากูเป็นอมตะแล้วกูจะอยู่ได้ยังไงในเมื่อกูจะไม่บอกความลับให้ใครรู้ใช่ไหม แต่ ความลับมันจะตายไปกับคนที่เขารู้ มันจะตายไปกับพวกมึงเลย พวกมึงไม่ได้อยู่รอดูกูว่ากู100 ปีแล้วกูหน้าตาเป็นยังไงมึงอยู่ไม่ถึงหรอก พวกมึงอยู่ไม่ถึง แต่กูอยู่ถึงเพราะกูไม่ตายไง เข้าใจปะล่ะเข้าใจตรงกันไหม และที่สำคัญคือกูก็แบบ อีหลักอีเหล่คือแบบ ร่างกายก็สุขภาพไม่ได้ดีก็ย่ำแย่มากบางทีก็กูก็อยู่โทรมๆบางทีก็อดๆอยากๆอะไรอย่างเงี้ย กูก็ไม่ได้กินดีอยู่ดีเหมือนกับคนอื่นคนที่เขาบ้านรวยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยงานกูก็ต้องทำทุกวัน กูได้งานรับจ้างวันละร้อยวันละร้อยกูก็ต้องเอาไว้ก่อน กูไม่ได้ร่ำรวยนะกูไม่ได้เป็นเศรษฐีด้วย พ่อแม่ก็ไม่ได้มีมรดกอะไรให้กูเลยกูก็มาอาศัยบ้านญาติเขาอยู่ และที่สำคัญเนี่ยกูเป็นอมตะเนี่ยกูผิดตรงไหนกูทำงานสมัครงานเป็นร้อยแห่งพันแห่งไม่มีใครรับกูเลยเขาคิดว่ากูเป็นบ้า แต่กูก็ไม่ได้บอกเขาว่ากูเป็นอมตะกูก็แค่สมัครงานตามปกติเอาใบปริญญาไปยื่นให้เขา พอกูกรอกข้อมูลเสร็จเท่านั้นแหละปุ๊บ เอาใบสมัครกูทิ้งเลย แล้วไง คนไทยเขาว่าใจดีใจดีกับเปรตอะไรล่ะ กูอยู่นั่งขายของหน้าบ้านยังไม่มีคนช่วยซื้อกูเลย ใจดีกับผีอะไรมึงล่ะ ใจดีกับผีเปรตอะไรมึงล่ะ อุบาทไหมล่ะ ต้องให้กูด่าแรงๆใช่ไหมมึงถึงจะชอบกัน อยู่ดีไม่ว่าดี กูนั่งทำงานไลฟ์สดนู่นนี่นั่น ขายของ แม่งกูต้องไปกราบตีนเขาขอให้เขาซื้อ ขอให้เขาช่วย ทุกอย่างเลยทำไมต้องเป็นอย่างนั้นตลอด คนไทยใจดีแต่ว่าคนไทยก็ไม่ได้หยิบยื่นอะไรมาช่วยเหลืออะไรกูเลยสักเท่าไหร่นะ เขาช่วยแค่บางรายบางคนแล้วก็ช่วยแค่เล็กๆน้อยๆที่เหลือกูต้องช่วยตัวเองคือกูต้องไปกราบตีนอ้อนวอนเขาอะ ถึงขั้นต้องกราบตีนนะมึง ถ้ากูไม่ได้กราบตีนเขาอะเขาก็ไม่ยอมอีกเขาก็ทิฐิกันทั้งนั้นแหละ คนแถวบ้านกูคือแบบ โอ๊ยมันต้องยกมือไหว้กันมันต้องแบบ ต้องไปขอเขาแบบ เออ ถ้ากูลำบากแล้วกูต้องแบบไปยกมือไหว้ขอเขาอะ ไปกราบตีนเขาอะ มึงคิดดูนะกูทำอย่างนี้หลายรอบกับคนหลายคนแล้วแล้วบุคคลเหล่านั้นก็ไม่ได้เห็นค่าอะไรกูเลย กูไม่ได้น่าสงสารในเรื่องที่ว่า อมตะแล้วมันไม่ตายกูไม่ตายจริงกูไม่ใช่คนน่าสงสารในเรื่องของความตาย แต่กูน่าสงสารในเรื่องของกูหาเลี้ยงชีพไม่ได้เพราะไม่มีคน support กู ไม่มีคนช่วยกู กูอยู่ตัวคนเดียว กูอาศัยบ้านเขาอยู่บ้านญาติเขาอยู่ถ้าญาติเขาตายหมดกูก็ไม่รู้จะอยู่ที่ไหนกูก็ไม่มีที่ซุกหัวนอน กูก็เป็นคนเร่ร่อนคนหนึ่งซึ่งไม่มี อะไรที่มันยึดเหนี่ยวอะไรกูได้แล้ว กูถึงบอกไงว่าเป็นอมตะมันก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะ กูมีแต่ตัว แล้วกูก็ไม่ได้มีเงินมีทองทรัพย์สินเงินทองร่ำรวยพ่อแม่ไม่ได้เป็นเศรษฐีด้วย พวกมึงเข้าใจไหม เป็นอมตะนะ มันก็มีข้อดีและข้อเสีย กูก็ยอมรับในข้อดีๆนะที่มันได้อยู่ดูโลกนี้ไปนานๆแต่กูจะอยู่ดูไปทำไมสายตากูก็ไม่เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว กูต้องไปหาหมอรักษาตาแล้วเนี่ย อีกหน่อยก็คงตาบอดมองไม่เห็นอีดอก พอเล่นโซเชียลมาโดนแสงสีฟ้าทุกวัน ขับรถทุกวันทำงานทุกวัน โดนลมโดนแดดทุกวัน ตายห่าพอดีกูว่า แล้วสภาพกูก็อยู่เหมือนแบบ อีอ้วนตัวหนึ่งที่มันน่าเกลียดน่าเกลียดอ่ะเมื่อก่อนก็ยังผอมดีตอนนี้อ้วนเหมือนหมูแล้ว กินอะไรอะกินน้ำกินน้ำแข็งทุกวันกินอะไรที่ไม่มีประโยชน์อ่ะกินเข้าไปเถอะกินให้มันอยู่ท้องอ่ะ แดกเข้าไปเถอะ แดกกินอะไรก็แดกหมด กลัวว่ามันจะไม่มีแดกเวลาแก่ตัวไปแล้วไม่มีจะแดกอะไรเงี้ยก็แดกไปก่อนอะไรเงี้ย สภาพคือแบบ ทุเรศมากคือแบบไม่ได้ดูแลตัวเองอะไรหรอกนะกูก็แดกมีอะไรให้แดกก็แดกตอนนี้ไปเลยเพราะว่ายังมีญาติพี่น้องเขาคอยเลี้ยงดูและ support อยู่ เขายังเลี้ยงกูได้อยู่เขาก็ยังให้กูได้อยู่ แต่ถ้าวันใดกูไม่มีเนี่ยกูก็คงจะ ลำบากเพราะว่า คนเป็นอมตะนะ เขาก็มีเลือดเนื้อเชื้อไขเหมือนกัน เขาก็ถึงเขาฆ่าไม่ตายเขาจะแบบ อยู่ได้นานๆแต่ถามหน่อยเถอะ กูเหนื่อยมากนะแต่ละวันที่แบบต้องเจออะ ขายของก็ไม่มีคนซื้อกูต้องไปจี้เขาต้องไปขอเขาต้องไปขอช่วยเขาต้องไปแลกนู่นแลกนี่แลกนั่น กว่ากูจะได้แต่ละบาทกูตายห่าพอดีลงทุนขายของง่ายชิบหายนั่งไลฟ์สดวันหนึ่งนอนนอนนั่งนั่งก็ได้แล้วเป็นล้านเป็นแสน กู เกือบเป็นเกือบตาย กว่ากูจะได้แต่ละบาทกูต้องนั่งทำอะไรก็ไม่รู้งู้งี้งี้ของกูคนเดียวและที่สำคัญนะ กูเหนื่อยมากแต่ละวันที่กูต้องเจอแค่เรียนหนังสือ20กว่าปีนี่กูก็เหนื่อยมากพออยู่แล้วกูต้องช่วยแม่ทำงานด้วย กูเหนื่อยตั้งแต่เด็กแล้ว โตมากูก็ยังต้องเหนื่อยอีกเพราะกูเป็นอมตะกูแบบไม่มีวันได้พักอ่ะ คือกูได้นอนหลับ เต็มอิ่มก็แค่วันหนึ่ง จนถึงตอนเที่ยงกูก็ต้องตื่นมาทำนู่นทำนี่ หานู่นหานี่ทำ ที่สำคัญน่ะ เขามันไม่ได้วัดกันตรงที่คุณภาพชีวิตอะไรมากมาย คือกูอยู่ได้แล้วแต่ว่ากูก็แบบ เคยพูดคร่าวๆว่าแบบ คนเขาอาจจะรำคาญก็ได้ที่มึงเป็นอมตะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมึงพูดมาก คนเป็นอมตะอย่างมึงมึงก็ควรอยู่เงียบๆอะไรอย่างเงี้ย แต่กูก็อยากจะออกมาพูดบ้างว่ะกูก็อยากจะแบบ อยากจะมีที่ยืนในสังคมบ้างอะไรเงี้ย ว่าแบบ เฮ้ย คนอย่างกูเนี่ยตกงานก็แล้ว หางานทำก็แล้ว แต่ทำไมยังหาไม่ได้อะไรเงี้ย แก่จนปูนนี้แล้วญาติพี่น้องก็จะตายหมดอยู่แล้ว ยังจะดูแลตัวเองไม่ได้อีกหรออะไรเงี้ย น่าจะมีความรู้เลี้ยงตัวเองได้บ้าง ใครมันจะไปช่วยมึงได้ตลอดชีวิต เดี๋ยวคนอื่นก็ตายกันหมดอะไรเงี้ย มันก็จริงของพวกมึง แต่คนที่อยู่ๆอ่ะ ก็น่าจะ support กูบ้างนะเวลากูขายของหรือว่ากูทำอะไรอะไรเงี้ย นี่แค่เล่นเฟซอ่ะ กูหมดไปเป็นหมื่นแล้วกับค่าเติม follower อ่ะ ยังไม่เห็นมีใครติดตามกูจริงๆเลย จริงๆจังๆเลยสักคนหนึ่ง ก็เห็นอยู่ว่าชีวิตประจำวันกูก็ลำบากแสนเข็ญขนาดไหน แต่ก็แค่ว่าแค่ให้มึง support ให้กูได้เป็น creator แล้วก็หาเงินทางออนไลน์อะไรเงี้ย มันก็ไม่มีช่องทางทำได้เลย แล้วกูก็ทำไม่สำเร็จ แล้วเฟซกูก็ติดแดงมาหลายรอบแล้ว IG กูได้หลักล้านก็จริงแต่ว่ามันก็ลดยอดลดทุกวัน กูก็ไม่มีตังค์เติม follower ทุกวันนะ หมดไปหลายบาทแล้ว ที่สำคัญก็คือว่า กูเหนื่อยมากกับการที่มาเล่นโซเชียลแล้วกูไม่ได้เงินทางโซเชียลเลยสักบาทเดียว เขาคิดนะว่า ถ้ากูได้เงินจากโซเชียลอ่ะ กูก็คงได้งาน ได้มีเงินเลี้ยงชีพใช่ไหม แต่กูไม่ได้ค่ะ กูไม่ได้เลย ไม่ได้สักบาทนึง กูมีแต่เสียให้กับโซเชียล แล้วถามว่าคนที่โซเชียลเห็นใจกูไหม ไม่มีใครเห็นหัวกูหรอก เขาคงคิดว่าเออ กูอยู่ได้ กูเก่ง กูเก่งแหละ อะไรอย่างเงี้ย เอาเถอะ เก่งอย่างกูก็จริงอะ แต่ว่ากูก็เอาตัวไม่รอดเหมือนกันแหละบางทีอะ ก็ให้มันชิบหายไปให้หมดอีดอก เดี๋ยวพอกูแก่ สัก100 ปีนึงเนี้ย โคตรเหง้ากูก็ลดลงไปเหลือแต่ลูกๆเหลนๆลูกหลานๆเหลนๆอะไรเงี้ย กูก็ยังอยู่นั่นแหละ แต่กูก็แค่ว่าแบบ กูจะทำยังไงให้โซเชียล กูจะปั้นโซเชียลให้กูมันแบบเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ย มันจะได้มีคน support มีคนแบบติดตามอะไรเงี้ย เวลากูทำอะไรมันจะได้เป็นกระแสขึ้นมาบ้าง เหี้ยอะไรมีแค่เนี้ย คนยังไม่กดไลค์เลยวันวันหนึ่ง ทำไงวะ กูตื้อไปหมดละ กูคือแบบ ก็ไม่ได้หิวแสงอะไรมากหรอก ก็แค่อยากจะได้เงินจากไอ้โซเชียลนี้บ้างแค่นั้นแหละ ดีกว่าเล่นไปวันๆ กูเล่นไปวันๆหนึ่งไม่ได้ตังค์จากในโซเชียลสักบาทดอก มีแต่หมดกับหมด หาเช้ากินค่ำทุกวัน เหนื่อยตายโหง นี่ถ้าเป็นอมตะแล้วลำบากอย่างเงี้ยกูว่ากูเวียนว่ายตายเกิดเป็นคนอื่นก็ดีแล้ว ไม่ต้องมานั่งเป็นอมตะอย่างนี้หรอกดูสิ ตาก็คล้ำแล้วเนี่ย เหมือนคนอดหลับอดนอน ก็ได้อยู่แหละ กลางคืนกูไม่ได้หลับได้นอน กูก็เห็นว่าแบบ อย่าง ถ้ากูเป็นคนไทยคนหนึ่งอ่ะที่มันแบบ เรียกว่าเก่งก็ได้วะอมตะนี่เก่งไหมวะมึงว่ากูเป็นอมตะแล้วกูเก่งไหม มันก็เก่งในแบบของกูใช่ไหมแต่ก็คือว่ากูก็ไม่ได้เก่งไปทุกเรื่องไง กูก็เก่งแค่เรื่องแบบจินตนาการเพ้อฝันอะไรเงี้ย สร้างพีระมิดสร้างนู่นสร้างนี่แต่ก็ เอาเถอะเอาเถอะ มันก็เป็นอดีตไปแล้วคือสร้างอะไรมาก็ไม่มีใครเขาจดจำก็ไม่มีใครเขาเสือกอะไรกูหรอกแต่ก็กูก็แค่บอกไว้แค่ว่าแบบ นะกูสร้างไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่จนกูเป็นอมตะแต่ ความจริงอ่ะก็แค่ว่า อยากจะฝากบอกเฉยๆว่าแบบ สนับสนุนกูหน่อยสนใจกูหน่อยกูก็อยากจะมีที่ยืนในสังคมบ้าง อยากจะมี ช่องทางทำมาหากินเล็กๆของกูอะไรอย่างเงี้ย ให้กูได้เลี้ยงชีพโดยชอบธรรมบ้าง ไม่ใช่กูไปขายตัวเล่ขายตัวแล้วก็ให้คนอื่นมาเย็ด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 แล้วก็ไปเลยอีดอก แล้วก็ให้กูที300-400อะไรอย่างเงี้ย มันเคยมีนะ เพราะคนไทยนี่แหละคือแบบหลังจากกูตกงานเสร็จกูไม่มีอะไรทำกูก็ไปขายตัวพอกูขายตัวไป sex worker เสร็จปุ๊บ ให้คนเย็ด บางทีคนเขาก็เย็ดฟรีนะเขาก็ไม่ได้จ่ายตังค์กูด้วย จริงๆพูดตรงๆเลย แล้วถามว่ากูได้ตังค์ไหม กูเคยได้สูงสุดก็แค่300กว่าบาท500กว่าบาท ได้แค่นั้นแหละได้แค่ไม่กี่เจ้าหรอก นอกนั้นก็เย็ดฟรีหมดอีดอก สารรูปแล้วกูก็เลยประมาณว่าแบบกูก็เลยมีความรู้สึกว่ากูงงว่าแบบทำไมนะว่า กูเป็นอมตะแต่กูไม่มีที่ยืนเลยเหรอวะ กูจะทำอะไรให้มันแบบโดดเด่นขึ้นมาบ้างได้ไหม กูเคยออกสื่อด้วยนะ แต่สื่อก็ไม่ได้ มองว่ากูเด่นอะไรหรอกเพราะว่าเขาไม่รู้ไงว่ากูเป็นอมตะ ถ้าเขารู้เสร็จเขาก็คงแบบ ให้กูมาบันทึกกินเน็ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยมั้งสงสัยว่าอายุยืนแล้วเป็น100 ปีแล้วอยู่ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ย คงไม่มีหาเหวอะไรหรอกเพราะว่าคนเขาตายกันหมดเขาก็ไม่มีอะไรให้น่าจดจำอะไรเงี้ยคงไม่มีใครสร้างอนุสาวรีย์ให้กูหรอก เป็นอมตะมันก็แบบ อย่างว่าเราพูดยากไง ว่าจะ ถ้าให้กูพูดเป็นทางการอะกูก็พูดไม่ได้อีกเพราะว่ากูก็ไม่ได้เคยแบบ ต้องไปทำอะไรขนาดนั้นนะ และที่สำคัญก็กูเขาว่ามา ความจริงอะ คนเป็นอมตะนะ ถ้าเขาจะอยู่เขาก็อยู่ของเขาเงียบๆใช่ไหมเขาจะไม่พูดไม่เยอะไม่พูดมากไม่พูดเยอะเขาก็อยู่แบบเงียบๆไปอะไรอย่างเงี้ย จะมาบอกคนอื่นทำไมให้คนอื่นเขาน้อยใจให้คนอื่นเขาแบบ รังเกียจเดียดฉันเปล่าๆมันก็ถูกของมึง แต่ในแง่ของกูคือว่ากูจะตกงานกูจะอดๆอยากๆอยู่แล้ว กูไม่มีอะไรจะกินแล้วกูถึงบอกไงว่าบางทีมันก็สุดจะทนเหมือนกันว่าแบบทำไมวะ กูมีมือมีตีนกูก็อยากทำงานใช่ไหม แล้วทำไมกูถึงได้งานอะไรกระจอกกระจอกแบบได้งานเงินน้อยๆ พอเงินน้อยเสร็จกูก็เลี้ยงตัวเองไม่ได้แล้วกูจะไปทำอะไรกูก็คงไปเดินเล่อยู่ข้างถนนละมั้งสงสัยเหมือนอีพวกขอทานพวกคนไร้บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คงจะเหมือนพวกคนไร้บ้านพวกขอทานอะไรอย่างเงี้ย เที่ยวไปเดินเล่อยู่ข้างถนนแล้วก็แบบขอข้าวขอน้ำเขาแดกอะไรอย่างเงี้ย จะให้กูเป็นอย่างนั้นหรือไง มันเป็นภาระสังคมคือถ้ามึงให้งานให้เงินกูแค่นั้นกูก็จบแล้วกูก็คงไม่มาโวยวายอะไรขนาดนี้หรอก นี่กูจะต้องแบบ ต้องบอกอีกกี่ร้อยรอบว่าแบบ กูอยู่ได้ไหมกูอยู่ไม่ได้แล้วกูจะอยู่ยังไง เข้าใจปะ เข้าใจตรงกันไหมถ้าญาติพี่น้องกูตายหมดแล้วไม่มีคนเลี้ยงกูแล้วกูจะอยู่ยังไงกูก็ต้องออกไปทำงาน และถ้ากูออกไปทำงานเสร็จปุ๊บ งานที่กูทำมันเงินไม่พออีกแล้วกูจะอยู่ยังไง กูจะมีรายได้ไหม ทั้งๆที่กูก็ไม่มีแสงไม่มีการที่แบบได้รับการ support อะไรใดๆจากใครเลย กูเหนื่อยไปทั้งชีวิตละ ให้กูได้พักบ้างกูก็ไม่ได้พักหรอกกูไม่ได้พักเหมือนชาวบ้านชาวช่องก็หรอกคนอื่นยังมีตายโหงตายห่ากันไปบ้างยังได้พักได้หลับได้นอน แต่กูคงไม่ได้หลับได้นอนทำงานทั้งวี่ทั้งวันอีดอก ตายห่าพอดีแบบนี้ ตายทั้งเป็นนะมึงเป็นอมตะมึงตายทั้งเป็นนะมึง มันไม่ใช่แบบจะสุขสบายนะเป็นอมตะนะ มึงได้อยู่นานก็จริงแต่กูตายทั้งเป็นน่ะเอาสิ พวกมึงได้ตายตาหลับได้ตายเป็นศพ เป็นศพเข้าเผาเมรุเผาเข้ากูโบเข้าหลุมฝังศพ แต่กูเป็นอมตะแต่กูตายทั้งเป็นนะเข้าใจปะเข้าใจตรงกันไหม กูตายทั้งเป็น แล้วยังไงต่อ กูทำอะไรได้มั่ง โลกใบนี้กูก็ไม่ได้ครอบครองอยู่แล้วกูก็เสียสละไปแล้วอย่างหนึ่งก็คือว่า กูไม่สามารถที่จะครอบครองโลกใบนี้ได้ ด้วยฝีมือการเป็นอมตะของกูแต่ว่ากูก็แบบไม่อยากจะพูดพร่ำทำเพลงไม่อยากจะพูดเพ้อเจ้อกูก็แค่พูดว่ากูมีชีวิตตรงนี้กูเป็นโลกอายุยืน กูเป็นโลกอายุยืนเข้าใจไหม แล้วกูก็ไม่ตายห่าตายโหงไปไหนหรอก กูก็อยู่ของกูอย่างนี้แหละ กูแค่ว่ากูอยากได้งานได้เงินได้คน support แค่นั้นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีหรอกกูว่าเอาเถอะ กูค่อยหาทางเอาเองก็แล้วกัน ดิ้นรนไปเรื่อยๆอีดอก ถึงกูจะบอกไปก็ไม่มีใครสนใจอีแต่อะไรกูเลย กูก็ เออ ช่างแม่งมัน จบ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 แค่นี้แหละไม่ไลฟ์สดแล้ว